เป็นเรื่องที่ผมเคยเล่าไปเกริ่นๆแล้วแหละเกี่ยวกับคุณ Mark Zuckerberg นะ เรื่องของการมุ่งเน้นแล้วก็โฟกัสไปยัง AI มากๆใช่ไหมแล้วก็ทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า MSL นะตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าทางคุณ Mark Zuckerberg แล้วก็ภรรยาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนทิศทางนะแล้วก็ไม่อยากที่จะสนับสนุนหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากมายแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนตัวขององค์กรการกุศลของคุณ Mark Zuckerberg นะกับภรรยาที่ชื่อว่าพริสซิลล่าชานใช่พริสซิลล่าชานนะ เขาสองคนนี้ตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งเป็นกองทุนการกุศลครับ ที่ชื่อว่าชานกับซักเคอร์เบิร์ก ขึ้นมา ผมขออนุญาตเรียกชื่อย่อว่า CCI C ตัวแรกเป็นชาน C ตัวที่2ก็เป็นของซักเคอร์เบิร์กนะก็ตัว Z นะ CZI นะหรือ CCI นั่นเองนะซึ่ง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันก่อตั้งในปี 2015 ครับแล้วก็มีเป้าหมายครับที่จะปฏิรูปการศึกษายกระดับความ เท่าเทียมแล้วก็สร้างนโยบายทางสาธารณะนะแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเมืองมากนะแต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาครับกลับทิศกลับทางเลยนะหันไปโฟกัส เพียงด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เพื่อสุขภาพหรือว่าทางด้านของ ชีววิทยามากยิ่งขึ้นนะ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า ในช่วง 8 ปีแรกเนี่ยเขาทุ่มงบมหาศาลในการสร้างเรื่องของโครงการต่างๆด้านการศึกษาครับแล้วก็มีการสนับสนุนนโยบายท้องถิ่นครับแต่ว่าตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยก็ ถูกปรับเปลี่ยนงบประมาณครับ ก้าวเข้าไปสู่ทางด้านวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็สนใจโฟกัสด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ลดการศึกษาด้านอื่นลงนะแล้วก็คาดว่าในปีนี้ก็คงยุติด้านการศึกษาเกือบทั้งหมดนะแล้วก็โฟกัสไปทางด้านวิทยาศาสตร์ชีววิทยาอย่างเงี้ยมากขึ้นคาดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางการกดดันทางการเมืองนั่นเองแล้วก็การวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อบทบาทของ Facebook ที่มีผลกระทบต่อสังคม ในอเมริกาเองโดยเฉพาะ กรณีที่ CCI บริจาคเงินสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานการเลือกตั้งในปี 2020 ซึ่งมองว่าเป็นการใช้เงิน ซื้ออิทธิพลทำให้ Zuckerberg แล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยถูกแล้วนั้นฉันหันไปโฟกัสเรื่อง AI มากยิ่งขึ้นละกันโดยเฉพาะ เขาจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับ AI แล้วก็โมเลกุลมากยิ่งขึ้น อยากให้ พวกเราเข้าใจนิดนึงว่ามหาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเขาจะตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการเงินของเขานะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปลดหย่อนภาษีแล้วก็เอาไปบริจาคในสิ่งที่เขาอยาก ลงทุนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดเผยนะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งหมดที่ ใส่เข้าไปในกองทุนหรือว่ามูลนิธินี้ด้วยนะเพียงแค่ถ้าจำไม่ผิดคือ 5% มั้ง ที่จะต้องใช้ในทุกๆปีเพราะฉะนั้นเงินกำไรส่วนใหญ่ของเขาก็มักจะไปอยู่ในกองทุนพวกนี้แหละ มหาเศรษฐีมักจะทำแบบนี้นะโดยเฉพาะมหาเศรษฐีในอเมริกานะครับอนาคตของ CCI เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปยังไงก็มุ่งเน้นครับที่จะไป สนใจเรื่องชีววิทยาปัญญาประดิษฐ์โดยเฉพาะ อยากที่จะตั้งเป็น Bio Hub มากขึ้นนะแล้วก็เชิญพวกนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำมาร่วมกันแทนที่จะอัดเงินลงไปที่การศึกษาถึงระดับของคนทำงานก็ไม่เอาละหรือว่านักเรียนนะไม่เอาละเอาเฉพาะนักวิทยาศาสตร์นะที่เข้าใจระบบเซลล์มนุษย์แล้วก็พัฒนา AI เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ สติปัญญาเรื่องของเซลล์มนุษย์อะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อลดปัญหาที่เคยถูกกระทบต่อภาคของสังคมนะครับการปรับกลยุทธ์ครั้งนี้เป็นการโฟกัส ที่มีศักยภาพแบบใหม่ที่เรียกว่าการให้การกุศลแบบยุคที่เรียกว่าทุนนิยมการกุศลนะก็คือเป็นการกุศลแบบทุนนิยมแล้วกันนะแล้วก็โฟกัสอย่างที่ผมพูดไปนะทีนี้เพื่อนๆคิดยังไงครับกับการที่ Mark Zuckerberg ถอนตัวออกจากการเมืองแล้วก็ไม่สนับสนุนเงินเข้าไปในฝั่งของการศึกษาแบบที่เคยทำนะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่เหมือนจะทำแลบส่วนตัวหรือว่าโฟกัสเรื่องของการทำ AI แล้วก็เรื่องของชีวะมากยิ่งขึ้นนะก็ไม่แน่ครับในอนาคต เราอาจจะได้เห็นพวกเทคโนโลยีใหม่ๆจากทาง Facebook หรือ Meta เนี่ยที่ออกมาตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นก็ได้นะเพราะว่าพอโฟกัสไปที่การให้เงินสนับสนุนกับนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์มากๆแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเขาก็ต้องทำบุญหวังผลแหละเนาะก็จะได้พวกเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใน Meta นั่นเองนะ ก็ใครที่ลงทุนใน Meta ก็ลองติดตามเรื่องราวแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
โอเคครับ
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า 18 ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ BPA ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ปิดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ